ครับผม สวัสดีครับผม ผมอาจารย์เฮงรวยปังนะครับผมทรัพย์มหาศาลนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะออกมาเตือนนะครับผม โลกทุกวันนี้คือโลกโซเชียล โลกข้อมูลข่าวสารนะครับผม ไม่ว่าจะช่องต่างๆ ช่องไหนไหนก็ตามนะครับผม เพจอะไรต่างๆนะครับผม เราใช้วิจารณในการเสพข่าวนะครับผม ต้องมีสติและปัญญาในการเสพข่าวนะครับผม ข้อมูลข่าวสารหลอกลวงนี่เยอะมากเลยนะครับผม ก็สื่อหลักๆ สื่อยักษ์ใหญ่นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นข้อมูลลวงข้อมูลหลอกเรานะครับผม ให้เราหลงทางนะครับผม ก็ไม่ต้องไปเชื่อข่าวหลักๆหรอกครับผม ข่าวไร้สาระนะครับผม หลอกลวงเราทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็มาเชื่อช่องอาจารย์เฮงนะครับผม ให้ความรู้จริง สัจธรรมจริงนะครับผม ข้อความจริงที่ศึกษามาแล้วนะครับผม ที่กลั่นกรองมาแล้ว จะทำเป็นคลิปสั้นๆ ข้อความสั้นๆ ง่ายๆ ให้เข้าใจกับโลก ตื่นรู้โลกนะครับผม ว่าโลกของเรานี่ปกครองด้วยมารซาตาน ระดับโลกระดับประเทศนะครับผม คนชั่วปกครองโลกปกครองประเทศอยู่นะครับผม เราเลยมีแต่หนี้ ทำงานใช้เงินไม่หมดหนี้สักทีนะครับผม โลกเรามันปกครองด้วยซาตานนะครับผม แต่ถ้าโลกเราปกครองด้วยคนดีมีศีลธรรมปกครองโดยพระเจ้านะครับผม คุณก็จะกินอิ่มหนำสำราญมีเงินมีทองร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม นี่มันก็เลยอยู่ยากนิดนึงนะครับผมโลกแห่งความหลอกลวงแล้วโลกแห่งการปกครองโดยซาตานทั้งหลายนะครับผม เขาก็ควบคุมมาเรามาตั้งนานแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสื่อสารอะไรต่างๆนะครับผม การศึกษาก็สอนเราตั้งแต่เด็กนะครับผม สอนให้เราไปโรงเรียนเรียนนั่นเรียนนี่เรียนวิชาเคมีชีวะอะไรเลย เราไม่ได้ใช้เลยนะครับผมวิชาพวกนี้นะครับผม ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ใช้แล้วนะผม เอามาใส่เข้าสมองเรานะครับผม สุดท้ายก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ใช้ตรีโกณมิติคอสไซน์แทนอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับผม ดังนั้นโลกที่เราอยู่นี้นะครับ เราต้องใช้วิจารณญาณในการ วิเคราะห์เยอะๆนะครับผมศึกษาเยอะๆนะครับผมเหรียญมันมีสองด้านนะครับผม อันนี้ก็ฝากเตือนในการเสพข่าวนะครับผม ว่าจะติดตามช่องใดเชื่อช่องใดก็คิดดีๆนะครับผม ถ้าคุณตามคนที่ดีมีศีลธรรมให้ข้อมูลจริงคุณก็จะได้ความรู้จริง คุณจะได้เก่งเก่งขึ้น เก่งขึ้นนะครับผมฉลาดขึ้นตื่นรู้ขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณไปตามช่องที่มันผิดที่มันหลอกลวงที่มันผิดพลาดนะครับผมมันจะพาคุณลงนรกลงเหวเลยนะครับผม ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านวอซอนะครับผมต่อต้านวอซอนะครับผมไม่เอาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ผมชอบสมุนไพรนะครับผมขิงข่าตะไคร้ตะกรุดมะนาวต้มยำกุ้งอะไรเนี่ยผมกินทุกวันนะครับผมชอบส้มตำอย่างนี้นะครับผมใส่พริกใส่มะนาวแซ่บๆอร่อยๆนะครับผมมีประโยชน์กระเทียมขิงข่าตะไคร้มีประโยชน์มากกว่าสารเคมียาสารเคมีนะครับนี่ก็ฝากไว้ให้คิดในตามเพจต่างๆจะไม่พูดถึงอ้างอิงเพจดังๆเพจอะไรต่างๆดังๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันกระทบกันนะครับผมก็เลยให้คุณมีสติ มีปัญญาตื่นรู้โลกตื่นรู้ธรรมมีธรรมะ มีศีลมีสมาธิภาวนาเพราะโลกมันจะหลอกลวงกันทั้งโลกแล้ว มันก็จะมีกิเลสกันล้นโลกนะครับผมกิเลสนี่ก็จะล้นโลกมาเต็มทั้งโซเชียลเลยช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งโซเชียลเลยนะผมมีกดปุ่มซื้อปุ๊บได้เลยนะครับผมวันรุ่งขึ้นก็มาส่งแล้วนะครับผมมันง่ายมากเลยขอให้คุณมีตังค์ถ้าคุณทำตามใจกิเลสคุณมีตังค์นี่คุณก็ รายได้100,000ก็หมดนะครับผมหมดไปกับกิเลสซื้อของวัตถุเงินทองนะครับผมเพราะยุคนี้มันง่ายมันซื้อของง่าย ซื้ออะไรต่างๆก็ง่ายง่ายไปหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ไม่ดีนะครับผมไม่อยากพูดนะผมมันก็ไม่ดีซื้อมาได้หมดเลยนะผมสิ่งของยั่วยุสิ่งของมอมเมาสิ่งของกิเลสต่างๆซื้อได้ทางโซเชียลเลยนะครับผมง่ายมากวันรุ่งขึ้นก็มาส่งถึงบ้านแล้วเราแป๊บเดียววันสองวันก็มาส่งนะครับผมยุคนี้มันง่ายแล้วก็ขอให้คุณไปติดตามกูรูหรือว่าอาจารย์ที่เขามีความรู้ให้ความรู้จริงๆนะผมคุณไปติดตามเขาได้เลยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นประโยชน์แก่เขาก็ได้บางอย่างผมนี่ผมไม่ต้องการเงินทองจากพวกคุณเลยนะครับผม ก็แค่ให้ความรู้ให้ข้อมูลความรู้ข่าวสารที่มันด้านความเป็นจริงผมพอมีพอกินพอใช้อยู่แล้วนะครับผมไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทองก็เลยไม่ได้มาขายของอะไรของคุณเลยมาให้คุณเลยนะครับผมน้อยมากที่จะขายของผมขายแต่ความรู้ความจริงสัจธรรมนะครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลธรรมะ ปล่อยวางนะครับผมไม่ยึดติดมากแล้วก็เราอยู่บนโลกใบนี้เราก็อยู่โลกชั่วคราว โลกมายาโลกสมมุตินะครับผมทุกอย่างนะครับผมขอให้คุณรักษากายรักษาจิตดวงจิตของตัวเองให้แจ่มใสมีพลังนะครับผมรักตัวเองให้มากๆนะครับผม ดูแลตัวเองครอบครัวให้มากๆนะครับผมลูกหลานเหลนโหลนก็ดูแลให้ดีนะครับผมเตือนสติเขาอย่าให้เขาหลงทางนะครับผมเพราะโลกโซเชียลโลกกิเลสนี่มันจะพาคุณหลงทางไปในทางต่ำมากมายเลยนะครับผมถ้าคุณไม่มีสติกำชับคุณจะหลงไปในทิศทางที่ไม่ดีเลยนะครับผม โลกออนไลน์มันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะไปทางไม่ดีนะครับผม มันจะกดไลค์กดแชร์กดตามกันง่ายๆนะครับผม คุณก็ต้องตามคนที่เขามีความรู้จริงเก่งจริงคุณก็จะฉลาดขึ้นเก่งขึ้นตามเขาด้วยนะครับผมแค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับผมมันก็เป็น เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะครับผมอาจารย์เฮงรวยปัง ก็มีหน้าที่อยากจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์นะครับผมในยุคแห่งโซเชียลยุคแห่งมือถือแล้วก็โลกออนไลน์แล้วนะครับผม ถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆผมเองก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับผม ก็ผมก็มีหน้าที่มาสร้างโลกใหม่นะครับผมแต่ก็ยังไม่ถึงเวลาสักทีก็ผมเลยก็เลยอัดคลิปอะไรที่มันเป็นประโยชน์ที่มันให้ความรู้คนที่มันนั่นมันน่าจะเป็นประโยชน์ดีกว่าโพสต์ อวดร่ำอวดรวยอะไรนะผม <laughs> มันก็แล้วแต่ความสุขของคนแต่ละคนนะผมชอบก็ติดตามนะครับผมไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะผมหรือบล็อกไปเลยไม่ติดตามก็ได้นะผมแต่ผมให้ความรู้จริงสัจธรรมจริงตื่นรู้โลกจริงตื่นรู้เกี่ยวกับการเมืองระดับโลกจริงแล้วก็การลดประชากรโลกจริงนะครับผมอันนี้เขาทำจริงนะครับผมทุกอย่างที่เขาจะทำนี่มีมากมายเลยนะครับผม เขาควบคุมทุกองค์กรได้และทุกองค์กร องค์กรการเมืององค์กรสื่อสารองค์กร โรงเรียนองค์กรพัฒนาตำบลอะไรต่างๆนี่ส่งต่อมาเป็นทอดๆๆๆสั่งการมาเป็นทอดๆจนถึง มาบังคับให้คุณฉีดวอซอนนะครับผมอันนั้นมาทำได้หมดเลยนะครับผมดังนั้นการอยู่บนโลกของทุกวันนี้นะผมมันอยู่ยากมากเลยนะครับผมแล้วมันจะอยู่ยากมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณไม่มีสติและปัญญาในการอยู่รอดแล้วก็เสพข้อมูลข่าวสารนะครับผม จงใช้สติและปัญญา ศีลสมาธิภาวนานั่งทุกวันนะครับผมวันละ20นาทีก็ยังดีนะครับผมแล้วก็ รักตัวเองให้มากๆดูแลร่างกายให้สดชื่นแจ่มใสออกกำลังกายกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับผมแล้วก็อย่าเอาเรื่องที่เครียด มาใส่ไว้ในสมองนะครับผมปล่อยผ่านไปเลยนะครับผมเราไม่ยึดติดอะไรมากมายนะครับผม สันไม่มีหนี้ก็เป็นลาภเป็นอันประเสริฐ นะครับผม ก็อย่าไปสร้างหนี้สร้างกิเลสอะไรมากมายนะครับผมโลกมือถือโลกโซเชียลมันมีแต่กิเลสตัณหาหมดเลยนะครับผม มีสิ่งลวงล่อหลอกลวงเราเยอะแยะมากมายนะครับผม อาจารย์จริงอาจารย์ปลอมอาจารย์แท้ก็หลอกลวงมากมายเงินทองนะครับผมแต่ผมให้ความรู้ฟรีให้ความจริงฟรีไม่ต้องการเงินจากคุณนะครับผมแค่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองนะครับ ก็วันนี้ น่าจะพูดไปให้เป็นประโยชน์นะครับผมขอให้คุณมีสติ อยู่กับปัจจุบันมีปัญญาในการ พิจารณาข่าวสารเท่านั้นเองนะครับผม ก็มันเป็นยุคที่ทุกคนต้องตื่นรู้ทุกคนต้องฟันฝ่าและปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะครับผม ก็รักครอบครัวดูแลครอบครัวญาติมิตรสหายรักตัวเองรักพ่อแม่ตัวเองทำบุญกับพ่อแม่ตัวเองนะครับผมเท่านี้ก็มีความสุขแล้วครับผมอยู่อย่างพอเพียงประหยัดนะครับผมพอมีพอกินพอใช้เท่านี้คุณก็สุขสบายแล้วนะครับผม รายได้ก็หารายได้ทางโซเชียลนะครับผมขายของออนไลน์ทำเกษตรทำอะไรก็ รายได้เสริมนะครับผมอย่ามีรายได้ทางเดียวนะครับผมก็ตั้งใจถือศีลสมาธิภาวนาปฏิบัติไปเสพข้อมูล ข่าวสารแล้วก็ตามอาจารย์ดีๆเก่งๆนะครับผมที่ให้ความรู้ความเป็นจริงเท่านี้ก็เป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเฮงรวยปังมั่งมีสีสุขตลอดชีวิตนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ